ต่อ มาต่อนี่เลยมาต่อนี่เลย เอาตัดออกเลยยาย่าเธอน่ะไปต่อพี่เพชรเลย เอาทัพทีมเธอไปต่อเลย ทัพทีมเธอออกที่เธอเป็นหัวน่ะ ยังเธอยังไม่ขาดนั่นเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สองหมู่ ทัพทีมเขาโอ๊ตจับหางเธอแล้วเธอไปต่อเขาโอ๊ต ถูกแล้วไปต่อใน ออก้าน่ะ อ้าวเหลือสองหมู่ใครจะกินใครได้นะครับ เอาเริ่มเลยเริ่มเลยใครจะกินหางได้ อ้อมเลยเพชรอ้อมเลย <laughs> เพชรอย่าไปแกล้งน้องสิอ้อมเลยอ้อมเลยหางมันไม่โดนง่ายๆหรอกกว่าหัวจะไปถึงน่ะ โอดออกเลยโอด หางเธออยู่ไกลกว่าโอ๊ต เธอไปยังไงเขากินกลางลำตัวเธอไม่ได้เขาต้องกินหางเธอ ออกเลย ในโอ๊ตเธอไม่โจมตีเธอก็ไม่ได้นะเธอต้องมาป้องกันลูกเธออย่างเดียวนะ พี่เพชรด้วย
ลูกฉันลูก
เอาขาดแล้วขาดแล้วมาต่อหางพี่เพชรเลยแล้วเป็นวงกลมเร็ว เอาเพชรเดินเดินเดินให้น้องเขาตามให้มันเป็นวงกลมเร็วจับจับอย่าขาดอย่าขาด เพชรเล็กไปเพชรเล็กไปเดินออกกว้างอีก กว้างอีกกว้างอีก เร็ว